มากกี้แจงให้เหตุคนทักป๊อกแต้วเต้นก้มต่ำกลางแยกอันตรายหรือเปล่านะ ก็กลายเป็นประเด็นดราม่ากันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากแต้วณฐพรไปร่วม featuring ในเพลงก้มต่ำกับหนุ่มป๊อกภัสกรแล้วไปอัดคลิปเต้นเพลงนี้ฉลอง สาม ล้านวิวกลางสี่แยกไฟแดง แล้วเจอเพื่อนร่วมแก๊งอย่างมิวนิษฐามาแซวว่าอายไหม แต่กลับเจอคนมาคอมเมนต์แขวะแรงซะอย่างนั้น ก็อย่างที่บอกว่าสาวมิวได้มาคอมเมนต์ว่าอายไหมเล่าสิคะกลางแยกขนาดนี้ ซึ่งก็มีไฮโซในหวานใจของสาวแต้วเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวเราะ ส่วนนางเอกขาแดงก็บอกว่ามองกันทางแยก ซึ่งแฟนๆยังบอกอีกว่าอยากเห็นสาวมิวมาเต้นก้มต่ำกับสาวแต้วบ้าง แต่งานนี้กลับมีดราม่าเกิดขึ้นเบาๆเมื่อคอมเมนต์ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรของสาวมิวกลับทำให้สาวแต้วโดนทัวร์ลงเมื่อจู่ๆก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่อายแล้วแหละขนาดนี้หนาสักขนาดนั้น ทำเอาแฟนคลับสาวแต้วถึงกับทนไม่ไหวจนต้องตอบกลับแทนว่าหากไม่ชอบก็ไม่ควรเข้ามาดูไม่เข้าใจว่าไม่ชอบเขาแต่เข้ามาดูมาตามด่าไม่เลิกไม่มีมารยาทเลยพร้อมเชียร์ให้สาวแต้วฟ้องดำเนินคดีด้วย ขณะเดียวกันก็มีหลายคนที่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแม้แต้วจะโพสต์แคปชั่นไว้แล้วว่าขอบคุณพี่ตำรวจที่ช่วยดูแลความปลอดภัยด้วยค่ะ อย่างสาวจันจิจันจิราก็มาคอมเมนต์ว่าแม่สวยมากแต่อันตรายมากด้วย งานนี้มากกี้ราศีภรรยาของหนุ่มป๊อกที่อยู่ในเหตุการณ์เลยออกมาชี้แจงโดยคอมเมนต์ตอบว่ารอให้ไฟข้ามเขียวคนข้ามกันเต็มเลยแต่พอแต้วมายืนดูเลยฮ่าฮ่าฮ่า นอกจากนี้ในโพสต์ของหนุ่มป๊อกก็ยังมีข้อความชี้แจงไว้ด้วยแล้วว่าปลอมไม่ดราม่านะไฟแดงอยู่จ้ะซึ่งมากกี้ก็ตอบว่ารอไฟข้ามถนนจนร้อนไปหมดอะเนอะ